ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้นะคะ คุณจะไม่ทะเลาะกันเลยตลอดชีวิต หลายๆคนนะคะก็เวลาทะเลาะกันนะคะในชีวิตคู่นะคะ ชอบจะอธิบายตัวเองนั่นแหละว่าฉันเนี่ยต้องการสิ่งนี้ฉันมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจข้อนี้นะคะ ที่คุณเนี่ยนะคะพยายามเข้าใจคนอื่นก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้คนอื่นมาเข้าใจเราเนี่ยรับรองว่าไอ้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่เคยทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะคะ จะไม่ทะเลาะกันเลยตลอดชีวิต คุณเชื่อไหม เพราะว่าอะไรนะคะเราอยากอธิบายข้อนี้ให้ทุกคนฟัง คนเราเนี่ยมีโลกความจริงคนละแบบนะคะ คุณเองก็มองต่างมุมใช่ไหมคะ คู่ชีวิตของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งคนอื่นเนี่ยเขาก็มองในมุมของเขาที่เขาได้มีประสบการณ์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เวลาที่คุณทะเลาะกันเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นต่างแล้วคุณก็จะพยายามอธิบายตัวเองว่า คุณจะต้องเข้าใจอย่างที่ฉันเข้าใจสินะคะ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามเขาก็เข้าใจว่าคุณจะต้องเข้าใจในแบบที่เขาเข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพออธิบายกันไปอธิบายกันมาสุดท้ายก็เกิดการทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ลงตัวนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่เกิดความขัดแย้งนะคะ โดยเฉพาะในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำได้ ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้สัจธรรมเลยนะคะว่า คนเรามีมุมมอง มีโลกความจริงคนละแบบ เขาจะมองนะคะจากประสบการณ์ที่เขาเคยได้รู้มานะคะ เคยโดนเลี้ยงดูหรืออะไรก็ตามเนี่ย จะมองในมุมของเขา เราก็มีมุมของเรา ถ้าเราเข้าใจข้อนี้ก่อนนะ เราเป็นผู้นำนะคะ เราก็จะสามารถเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นผู้นำที่เข้าใจเขาได้นะคะ มีความเมตตา รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็มีในมุมมองของเขานั่นแหละ เราก็มีมุมมองของเรา เราไม่จำเป็นต้องไปโต้เถียง แต่เราเข้าใจนะคะ เมตตาไปนะคะ แล้วสุดท้ายคุณจะไม่อยากทะเลาะด้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าก็เขาไม่ยอมเข้าใจฉันน่ะนะคะ อย่างนี้ฉันก็ต้องเข้าใจเขาตลอดไปสินะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ พอคุณกลายเป็นผู้นำกลายเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นก่อนนะคะ โดยไม่ได้สนว่าคนอื่นจะมาเข้าใจคุณหรือไม่ เพราะคุณเข้าใจตัวเองแล้วนะคะ เขาจะหันมามองคุณนะคะ ว่าเออทำไมคนคนนี้ถึงมีความสุขได้ขนาดนี้นะคะ คนแบบนี้มีแต่คนอยากจะอยู่ใกล้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะสัจธรรมอีกหนึ่งข้อคือ มนุษย์ทุกคนจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มีความสุข ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่มีความทุกข์หรอกค่ะ คนที่พยายามอธิบายตัวเองอยากให้คนอื่นเข้าใจ แต่สุดท้ายจะไม่มีใครเข้าใจเขาเลย แต่คนที่เข้าใจคนอื่นนะคะ กลายเป็นว่านะคะจะมีคนที่อยากจะเข้ามาหาเขานะคะ อยากจะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ กลายเป็นคนที่มีชีวิตรักที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่ไม่เคยทะเลาะกันตลอดชีวิตนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากติดตามนะคะ ติดตามหน่อยได้ที่เพจนะคะโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert ที่ Facebook ได้นะคะ บ๊ายบาย